ได้ยินได้ฟังมาแล้ว ในความได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ เฮาสิได้ยินได้ฟังธรรมที่ละเอียดละออมากปานใดก็ตามถ้าเฮาบ่นำไปปฏิบัติบ่มีผลเด้ ส่วนมากการได้ยินได้ฟังมา ก็คือสิเอาจำไปเถียงกันซื่อๆนี่แหละ จำไปเถียงกันแล้วว่ากูรู้ผู้นั้นผู้นี้ไปหันไปนี่อยู่จังซั่นจังซี่เพิ่นบรรลุจังซั่นเพิ่น เป็นพระธาตุจังซี่มีหูทิพย์ตาทิพย์รู้ว่าละกิจหยังก็ว่าไปเอาไปคุยใส่กันซื่อๆนั่นเป็นธรรมของเพิ่นเด้บ่แม่นธรรมของเจ้าของ ธรรมของเจ้าของเองความสงบเป็นใดที่เกิดจากใจของเจ้าของเอง เป็นแบบใดครับว่าความสงบสงบจากการคิดปรุงแต่งแสวงหา สงบแบบใด นี่ของเฮาต่างหากว่านี่ บ่แม่นว่าการได้ยินได้ฟังมามากอะได้ยินได้ฟังเพื่อไปถกเถียงกันซื่อๆดอกอ้างเหตุผลใส่กันเพื่อเอาชนะกันซื่อๆจังว่าถ้าเฮาได้ยินได้ฟังแล้วขอให้นำไปปฏิบัติเอาเนี่ยนั่นมันจังสิเป็นรสชาติของเฮาเองรสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงคือความสงบของเจ้าของเองเป็นเบื้องต้น นั่นแหละจังว่าแต่ละคนแต่ละคนถ้าได้ยินได้ฟังแล้วก็คือ เอาไปเฮ็ดจนว่ามันเกิดเป็นข้อวัตรปฏิบัติให้มันเหมาะสมกับฐานะของเฮาเองล่ะการทำการทำงานหยังก็ตามการทำงานกับการปฏิบัติธรรมมันตีคู่กันได้จนว่าเกิดเป็นข้อวัตรได้เป็นของปกติ เฮาก็มีครอบครัวเฮาก็มีนั่นนี่เฮาก็เฮ็ดไปตามฐานะของเฮาเอง ก็จังซี่ล่ะเฮาบ่ได้ทำงานเด้ล่ะถ้าผู้ใดบ่เป็นยามเนาะ แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละจังว่าคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกๆคนก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละ ในการได้มรรคได้ผล อารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่สิหลับจื่อได้บ่ล่ะพวกมาใหม่ เอาไปเฮ็ดเอาเด้อ เฮ็ดให้บ่ได้เด้ พระนี่เอาบุญให้ไผบ่ได้แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าก็เอาบุญให้ไผบ่ได้นอกจากเฮาเฮ็ดเอาเอง เข้าใจว่าล่ะ บ่แม่นเด้ว่าเพิ่นสิเสกนั่นเสกนี่ให้ผู้ใดได้เนี่ยนี่เพิ่นเปิดประตูนิพพานไว้แล้วเฮาต่างหากได้ต้องเป็นผู้เดินทางเองเฮาต้องเฮ็ดเอาเองละกิเลสเฮาก็ละเฮาเอาเอง จำไว้โลดว่ากิเลสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาความโมโหโทโสเกิดได้ตลอดเวลาธรรมะมันก็ต้องเกิดได้ตลอดเวลาคือกัน แต่คือนี่แหละคำบริกรรมภาวนานี่เอามาเป็นเครื่องข่มอารมณ์โกรธข่มอารมณ์ร้าย สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ง่ายที่สุดคือว่าการ ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลเอิ้นว่าคิดถึงสิ่งดีๆนั่นเองคิดถึงพระพุทธเจ้าเอิ้นว่าพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนั่นแหละ เฮ็ดไปมันเฮ็ดได้เบิดมื้อเบิดเว็นบ่ได้ลงทุนอีหยังดอกภาษานึกแต่ว่านี่นึกดีเห็นล่ะคิดดี เป็นพุทธานุสติ เอาล่ะเอาพอละเมื่อ